พูดถึงเกมก็ยังทำดีนะไม่แบบปาระเบิดโดนเพื่อนแล้วตายครับ
อืม
อืม
อ่าแต่ถ้าอยู่ในพี
เอ็มพี วี พี
วี พีก็
ถ้า พีวี พี ก็คือซึมอะ
นะครับ
<laughs>
เออเนี่ย นู่นนู่นนู่นวิ่งเข้าไปนู่นแล้ว เหลืองๆเขียวๆอะตามไปดิ หาไม่เจอเนี่ย
เอ้ยเป็นเงาเงาเออเป็นเงาเงา
ผมผมไม่เห็นเลยเนี่ย
อืมไม่เห็นเลย
แล้วใครอยู่ตรงนี้ผม
อ้าวไม่ใช่ตามผิดคน
เออ
อยู่ อยู่ข้างนอกปะ
นี่อันนี้ฟุก
เออเนี่ยผมเห็นผมเห็นครบ
นี่ใครอ่ะ
เนี่ยมันอยู่
ทุกคนเลยยกเว้นทุกคนจะไม่เห็นผม
ไม่ไม่ใช่ไหมเนี่ย
เดินติดเขานะ
อ่ะไม่ใช่ อ้าว
อะไรวะเนี่ย
เออไอ้ยไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
พี่พี่เห็น
เนี่ยโดนฟันเออไม่มีใครเห็นเลย
เออ
แล้วฟันแล้วหน้ามัวเลยทีนี้
ชิบละ
แล้วไปชุบยังไงอะ
เฮ้ยเราเดิน เราเดินไปหาบอดดีกว่าบอดเห็นปะ
บอดบอดเห็นปะ
เออ
บอทน่าจะเห็นนะอันนี้บอทก็น่าจะเห็น
ถามถาม ถามลองดิลองดิลองลอง
บัตร
จะดี
ลองดิ
เออไอ
เหรอพี่
ไอเป็นตัวบั๊กก็ได้นะลองดิเนี่ยตัวข้างหน้า
เฮ้ยตัวข้างหน้าเออลองลองวิ่งไปดิ
เดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวมึงดูนะว่ามันจะหันมาทางนี่ไหม
วิ่งไปวิ่งไป
ถ้ามันหันมาทางเรานะ
เราช่วยไม่ได้ด้วยทำไง
เฮ้ย
เอ๊ะยิงเหรอ
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงใครอะ
ยิงเราเรา
เออมันหันมา
มันเล็งผมนั่น
เพราะว่ามันเห็นดิทั้งนั้นนะ
เห็นอู้อู้เห็นดิเฮีย
What the fuck
โอ้เดินนะ
เอ้ยหรือว่ามันเห็นพวกเราหรือเปล่า ลองอีกทีป่ะ
เห็นเราก็แย่แล้วแต่กูสาหัสเนี่ยกูพันยาอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูข้างบนระเบียง
ระเบียงพี่ใช่
เหมือนยังเหมือนยังไม่ค่อยเกิดนะครับระเบียง ไม่ค่อยเห็น
ไปแล้ว ระเบียงร่วง
ข้างหน้าจะไปไหนแล้ววะ
ข้างหน้าตายแต่ระเบียงอ่ะยิงมา
เฮ้ยมีมีใครทิ้ง เอ เค สามศูนย์แปดไว้อ่ะ
เออใช่ เอ เค สองแปดดับตรงนี้อุ้ย
มีลูกซองยิงมาเลยเบียงวะ
อ้าว
เก็บ
ใคร เฮ้ยอยู่ดี เอ เค สองแปดก็หายวะไม่เห็นตัวด้วย
ปืนปืนล่องหนเฮ้ยไม่มามาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโดนไปหนึ่งซวบ ตำแหน่งเดียวกับผมเลยเมื่อกี้
มันยิงมาจากไหนวะ
ยิงโดนปูนเฉยๆอะแต่ยังไม่โดนไม่โดนตัวอ๋อระเบียงระเบียงบนระเบียงบน
ไอ แอล ซี ที มาปะ
โอเค
ไม่ได้ออกมาเลือดเลือดเลือดพี่จะหมดเหรอพี่
ผมผม
เปล่าซีที
ผมมีซีทีนะเอาปะ
ซี ซีทีหมด drop ให้ผมเลย ไหนวะ
ได้ครับโอ้โหเหลือหนึ่งแล้วนึงนะ
เออเออ เนี่ยมันอยู่ซ้ายเนี่ย
อ่ะดรอป ดรอปดรอปดรอปแล้วครับที่พื้น
ที่ไหนวะ
น่าจะอยู่ข้างล่างมันยิงทะลุพุ่มไม้มาเนี่ย
วะ อุ้ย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 กูโดนกูโดนโอ้โห
อุ้ยใคร
อุ้ยใครปาระเบิดติดวะ
สะดุ้งเลย
เฮ้ยมันมันมันลองนั่งเอื้องแล้วเมื่อกี้เจอเหมือนเจอเหมือนเจอ ใครมาต่อยผมอยู่เลยวะ มันอยู่ข้างนอกแน่เลยข้างในแต่ผมวิ่งเข้ามาข้างในแล้วไม่มีเนี่ย อุ้ย
วิ่งเข้ามาที่ประตูข้างล่างได้นะพี่
เสียงใกล้มากกันนะ
นี่นี่นี่ตรง ซ้าย ซ้าย ซ้าย
วิ่งไปแล้วเหรอครับเนี่ย
ขวาขวา ขวามีขวาอีกตัว
อยู่ดี
อุ๊ย
อยู่ดีประตูก็เปิดเองว่ะ งง
ผมเนี่ยแหละพี่ต๊อบ
อ๋อ หลอนไปหมดแล้ว
ผมหาไม่เจอว่ะ
ผมเจอแล้วพี่ผมยิงแล้ว
ขวา ขวายิงมานะ ขวามันยิงมา
ใช่ผมยิงไปแล้วพี่ผมยิงเรียบร้อย
เข้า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 ก่อนดีกว่า
โอ้ เจออย่างนี้ใน พี วี พี นี่กดออกเซิร์ฟไปนะ
อุ้ยอ้าวใครขวางใครขวางประตูอ๋อ อ้าว
เอา
อ้าว
อะไรวะเข้าไม่ได้เฉย
วะ
ผีหลอก
เอ้า
<laughs> ติดผมเองอะ
ไอ้สัตว์เจ็บปวด
ทำอะไรกัน พี่ตอมพี่บันไดบักข้างล่างอะ
<laughs>
เออ
ไอ้สัตว์
ไว้ ร้อยยี่สิบเพียบเลยข้างในอ่ะ
โอ้ใครยิงผมวะ
อุ๊ยเอ้ยผมรู้ได้ไงวะ
โหเพียบเลย
โคม่าตรงบันไดครับโคม่า โอ้ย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 ตกบันไดตกบันได
อุ้ยอย่าไหลดิอย่าไหล
โหเพียบเลยวะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เอ้ยมันยิงทะลุผ้าม่านมาได้เลยเหรอข้างในอะ
ได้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 ถ้าแบบ
เดี๋ยวผมติดใครเนี่ย
นี่
แต่ผมผมโคม่าตรงบันไดนะครับ
ติดพี่ไปพี่ไป
ไอ้ยู
ตาย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซีรีส์พี่ซีทียังอ่ะ
โอเคพี่กำลังจะช่วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ
พี่ต๊อบ พี่ต๊อบดูที่ศพดูที่ศพพี่
ฮะ
ศพเคลื่อนที่ได้เอง
<laughs>
เออคนเขามาอะไรอะพี่
นี่นี่อยู่ของพี่อะพี่แดกศพอยู่เลย
แล้วพี่อยู่ไหนอะ
เนี่ย
ศพขยับ
เออจานตอบต้องอัดคลิปลงนะ จบเลื่อนเองได้อะ
อันนี้
เออ
เนี่ย
เออจานลองดู
ไม่เอาเห็น เห็นเห็นตัวทำแล้วเห็นตัวทำแล้วอันนี้หายบักละหายบักละ
แสดงว่าจับเพื่อนแล้วหายบัก
เออ
ผมยังไม่เห็นคนโคม่าเลยวะ
กำลังกำลังรักษาพี่
ครับลบหรอกครับ เดี๋ยวผมไปอ่าน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทำแผลให้อยู่ครับ
เซอร์คิต
ก็ไม่เห็นวะ
อ๋อพวกเราไม่มีใครมีไอ้กุญแจออฟฟิศเลยใช่ไหมครับ
ผมมีอะพี่แต่ต้องกลับไปเอาที่แคมป์ผมเอามา
อ๋อ
อืม
ผมมีครบทุกดอกเลย
อืม
อืมรักษากันทุกคน
เดี๋ยวคนคนมันติดเลยวะ
เอ้าไม่เห็นตัวมีนเหรอเดินติดเพื่อนอ่ะพุกอ่ะเออ
ไม่เห็นกูเหรอ
เออ
มาแล้ว
กำลังพันกำลังพันแผลเลย
บัก
ผมจะเข้าประตูอะเข้าไม่ได้อะคืออะไรวะ
บักเออสุด
อุ้ยอุ้ยโอ้โหผมตายข้างล่างเข้าหัวเลย
เจ็บแล้ว
วิ่งอีกแล้ว
เอา
เอาละ
มีแล้ว
เอา เอา ซี ที กับเลือดมาเผื่อหน่อยครับ
ได้ครับ
มีแล้วพี่เนมบอก
นึงหาเอากระเป๋าทิ้งก่อน
รอบหน้าต้องเอาเลือดมาเยอะแล้ว <laughs>
นะครับเมื่อกี้
เลือดหมดโคตรไว
ก็ผมบอกแล้วผมเอามาเก้าอัน ไม่ ไม่บอกเยอะเกินไป ผมเอามาแค่หกเอง
พี่เหมือนผมจะเจองานเข้า
แล้วก็ ซีทีสองอันเลือดสองอัน
ครับ
อะไรอะชิบหายละ
ผมวิ่งกระโดดไปจากตรงนู้นน่ะแล้วมันก็สไลด์มาลงหลุมเนี่ย
อ๋อโอเค
โอเคเฮ้ยนึกว่าต้องวิ่งซะแล้วคือพี่เนมเขากลับไปเอายามาให้พวกเราอะเนาะ
ไม่ ต ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นไทม์เลยนะ
<laughs> ผมอยู่หน้าพี่เนี่ย
ไม่เห็น มันเห็นแค่จุดสีเขียวเนี่ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยสอง
โคม่าไอ้สัตว์
เป็นไงบ้างครับตายเลยเหรอ
โคม่าโคม่า
ยาได้ใช้แล้ว
แข็งใจไว้
อยู่ดีเดินขึ้นมาเฉยเลย
แข็งใจไว้
มึงรับวันหนึ่งกูกำลังมารับรถ ambulance
นี่ต้นไม้กินคนเนี่ย อันนี้ปะ
ตรงนี้เลยพี่
มา
ครับพร้อม
พี่เนมถือนี่ไว้ก่อนพี่ปืนบอสเป็นมา
ครับขอบคุณครับ
อ้าว ไม่เห็นนะ ไทม์อยู่ในห้องนี้หรอ
เนี่ยผมก็เจออยู่เนี่ยผมเห็นแล้ว
ไม่แต่ผมว่ายังไม่เห็น
ยังเลย
บักกระจาย
ตายจนตัวโหลดไม่ทันอะ
ข้างบนเป็นไงบ้าง หมอกำลังมา
ข้างบนล่าสุดบอกโคม่า
ไทเกอร์เบย์ยังเล่นไม่ไม่ยากเท่าที่นี่จริงๆนะ
พี่มินนายเล่นยากกว่า
โอ้โหที่นี่บอท บอทโคตรเยอะ
ใครตาย ใคร ใครมันตายบนกระถางต้นไม้วะ
เออ
เนี่ยข้างล่างได้ยินเสียงกันอะ
อยู่อยู่อยู่มีอยู่นะ
ใช่ไหม
เยอะจังวะ
ออกฟื้นแล้วเหรอ
อ๋อข้างนอกข้างนอกมีตัวข้างนอกมีตัวโอ้โหดีมันไม่เห็นแล้วก่อน
เก็บอาหารกินแล้วตอนเนี้ย กินศพแล้วตอนเนี้ย
ระวังมันยิงทะลุม่านนะ
เดี๋ยวผมดูให้พี่เนม
ได้ครับไม่ <laughs> กระโดดข้ามมาขาหักเลย
<laughs>
ไม่ใช่ กดผิดพอดี ตายแล้วซ้ายมือ
ร้องลั่นเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้พี่ยิงหรืออะไรอะทำไมบอตตายวะ
ผมยิง
ยังไม่ไม่มีเสียงปืนด้วยซ้ำคนก็ไม่เห็นไม่มีเสียงปืนด้วยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
โหถ้าเจออย่างนี้ใน
แต่ตอนที่พี่
พี วี พีนะมึงเอ้ย
ก็ว่าแล้วตอนนั้นทำไมถึงบอกว่าบอทตายเองยิงเองตายเองนี่ก็เป็นคนยิงเหมือนกัน ไม่ได้ยินเสียงปืน
ไม่มีเสียงปืนด้วย
ไปแต่
มันมีฝั่งนี้ บ้านหลังนี้
หยุดห้ามเลือดให้นะครับห้ามเลือดให้นะครับ
ถ้ามันถือกระเป๋าแดงมาได้ถ้ามันถือกระเป๋าแดงมาได้กูถือมาแล้วเว้ย
เลือดหมดทุกรอบ
ผมให้เลือดนะครับให้เลือดแล้ว อ่าเลือดหมดกินยาแก้เครียดก่อนสองเม็ด
เออ
<laughs> พอเลือดเลือดพอไหมครับ ขาดเท่าไหร่อ่ะ
อ่าตอนนี้สี่พันสองครับ
พวก
อ๋อโอ
ใครอะ
กันพวกกัน
เค
ยิงกันเองอีกแล้ว
อืม ผมหาเลือดก่อน
ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเติมให้
ไม่สน ไม่สนใจแล้ว
อ๋อโอเคครับ
นะ
ตอนนี้ คือเห็นอะไรต้องยิงไว้ก่อนแล้ว
ประตูแปลก
โกงมากพี่
เอาไว้พี่เดือดอะ
ว่า บ้าน บ้านนี้เกลือว่ะ ได้การ์ดขาวสี่อัน อันเดียวเอง
เติมกัน
โอ้การข่าวก็เอาเรื่องอยู่นะ
อุ้ยใครร่วงร่วงรถเลยอ่ะ
กูมาก ลูก
ใครอะ
ผมไม่พี่
ต่อหน้าต่อตาเลย
ผมยืนบนหลังคาเท่ๆเลย
คุ้มกันได้หน่อยครับ
ตายพี่
คุ้มกันหน่อยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมรักษาให้ครับ
อ๋อ
อา ผมผ่าตัด
นะ
ผมผ่าตัดอยู่ ห้ามเลือดให้หน่อย
พี่มันใช้ลูกซองยิงผม
ได้ครับ
ตัวปิว
ระยะเนี้ย
ไหนวะ
อยู่ตรงศาลาครับ เอามาพี่
ไม่เห็นตัวพี่ผมว่าไม่เห็นจริงวะ
ไปละ เออมองตรงไปอยู่น่าจะทิศทิศเออสามสามสี่ศูนย์เอ้ยสามสี่ห้าสามสี่ห้าระวังทิศเอ็น
ไม่พี่ผมพันยาพี่อะ พี่ซื้อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังไว้ก่อนเลย
โอเคครับ
เลื่อนรถเลื่อนรถไม่หยุดเลย โอเคฟูลคันละ เดี๋ยว
เอาเลือดเพิ่มไหมพี่
ได้ครับได้ขอเลือดถุงก็ดีเลือดหมดตัวแล้วเนี่ย หมดกระเป๋าด้วย
กำลังเติมให้อยู่
โอเค
เฮ้ย
โดนอีกแล้ว
ใครยิงวะเออหาตัวไม่เจอ
โอ้พุ่มตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
เดี๋ยวผมรู้ผมรู้ไปเอาแม่งก่อนผมไม่ไหวแล้ว
ตายเลยเหรอ?
จริง
แดงแดงก็แดงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย มัน ต ตายแล้วบนด่าน ไอ้ศาลาข้างบนอะ
ภาพอย่างสั่นกู
อ๋อ
เออบอกผมว่า
อ๋อ พี่ไอ้ชื่อเป็นตัวพับไปเลยเหี้ย
ไปข้างหน้าข้างข้างหน้า ร่วง ๆ
ไอ้พี่พี่เป็นตัวมันพับไปเลยใช่ไหม
พาไปฉีกไปทางนู้นดิ มาทางนี้
<laughs> ผมก็ผมก็สาหัส ผมบอกเลยตอนนี้ภาพผมโคตรสายอะ
เอาเฟือกอะพี่ผมมีเฟือกอะ
นะ
ไหนดูซิอาการเป็นไง
มันไม่ขึ้นน่ะ มันไม่ขึ้นให้เลือดอะ ทำ
เนี่ยผมขึ้นอยู่วะเอ้าพี่ขยับพอดี
อ้าว
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น มันไม่
<laughs>
มันไม่ขึ้นให้เลือดทำ
โอเคพี่
ไม่ผมผมผมให้ได้ผมให้ได้ผมให้อยู่
อะ
น่าจะได้ของฟุกอีกถุงหนึ่งแน่ๆโอเคครับพี่
ให้แล้ว ห ให้ได้เหรอ?
ได้
ไม่ ผม ผมให้ไม่ได้ไง
พี่ต้องเอาถุงเลือดออกมาก่อนนะพี่ไว้ไว้ตรงช่องเหล็กอ่ะ
โอเค
อ๋อ ลืม มัน มันอยู่ในกล่องใหญ่
กว่าจะได้
อืม
ก็ว่า มัน มันขึ้นอีกแล้วอะ
ไม่เหลือแค่หิวอย่างเดียวแล้วพี่มันน่าจะกำลัง regen เลือด
มีอะไรกินได้
อ๋อ มี มีของกิน มีของกิน อะ นี่
นะครับ นี่กระป๋อง
งานกุศล
<laughs>
โอ้โห
ทานนะ
ทางยาทางอาหารทั้งหมดเลย
ปิดตายว่ากินอาหารนี่แหละ
น้ำน้ำมีครับน้ำปึ๊บ
อะไรกันวะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
พอยัง พอยัง
พอพี่พอ โอเค
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เพิ่งขยับนะเออท่าทุ่งอ่ะใครวะ เดี๋ยวผมอยู่อยู่
พันกันไปพันกันมา
บอทต้องยืนส่องแล้วทำอะไรกันวะ
เฮ้ย ฟุกเป็นไร อยู่เฉย ๆ ดิ
เอ้าเดี๋ยว
ผมปกตินะพี่
ไม่ปก เอ๊ย ไม่ อ๋อ
ร่างกายผมปกตินะ ไม่มีขึ้นแดงเลย
พี่เรายังไงเอาโพสเคลื่อนที่อะจากผมแบบเจียนตายอะตอนนี้แบบผมปกติเลยอะ
อ๋อ
อืม
ตอนเนี้ย ผมไง ผมเอง
ต้องกลับ hotel ไปแล้วหรือไงยาหมดแล้วอะพี่
ไม่แปลก <laughs> มันมาอยู่ที่ตัวพี่หมดแล้ว
อืม ไอ้ตอนตอนลงพับน่าเกลียดมากเลยพี่ กำลังผ่าอยู่ล้มไปเลย
แต่ผมว่าพกพกเยอะยังหมดเลย
ผมแทบจะไม่ได้ยิงเลยอะพี่เคลียร์กันหมดแล้ว
อือ หน้าอัดหน้าจอไว้ตอนที่กระเด็นลงจากหน้ากระบะรถอะโคตรฮาเลยลูกศร <laughs> ตัวปลิวลงมาเลย
ถึงขนาด ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ?
<laughs> ใช่
ผมกะเอาเท่ไงผมยืนบนหลังกระบะเลยยิงวัดกับลูกซอง แม่งยิงห้าร้อยเมตรแพ้ลูกซอง
คิดตัวเองเป็น John Wick มั้งน่ะ